เปลี่ยนกันว่า
พอดีแล้ว
เวทอันเตายังขาดมันจี้หมด
แมลงฝนตกแล้วเนาะแมลงนี่ ก็ฮ้อนแล้วเนาะ
เต็มตัวใหญ่เมื่อเลยได้ไหมเครื่องนะตกแท้ๆเลย
มันตกแล้วก็ลมแหละ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องยามแลงพี่น้องเนาะ พบพ่อมื้อนี้ก็มาหาพูวงเพิ่นพี่น้องพอดีเพิ่นเก็บถ่านอิหยังซอยแม่เพิ่นคือเก่าพี่น้อง มาบัดนี้เนาะอ้อคือสิแล้วแหละพี่น้อง โอ้เพิ่นหยิบถ่านบ่นุ่งเสื้อแขนยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
เด็กๆสบายดีเด้อ <laughs> เพิ่นไปอาบน้ำมาใหม่พี่น้องเพิ่นเก็บถ่าน น้องละน้อยก็อาบน้ำแล้ว น้องลินผมยาวนี่ เป็นสาวผมดกแล้วเนาะ <laughs> เก็บไปจักสอบละทานนะ
แค่นี้แหละ
เจ้าคายอะไรจักเปล่าซะ
ยังมันนับอยู่นี่ อะไร
สิบปลายสอบแล้วเนาะ
ไป
งามอันนี้พี่น้องทานเพิ่น
มัน 19บ่
เด้
ไปชงจูบไปชง
เรียนหนายังเรียบร้อยเนาะ ยังในตัวนี้แล้วบัดนี้
หนึ่งสองสาม
มีคนอ้าวแล้วบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 สอบ
16สอบ
เนี่ยอันเขาเอาแต่หาสอบ
เออ พอดีแล้วเนาะอันนี้หาบ่มีถ่านแล้วบ่นี่ เบิดแล้วบ่
เบิ่งดู
เออ ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ติโต นอนอยู่นี่บ่เมื่อคืนนะนอนเฮือน
นอนเลย
ก็ติโต
นอนบ่ได้พ้น
พายุพี่น้องเมื่อคืนนี่แม่น
มันเปียกมันจะนอนได้
ห้านคายเครื่องแถวเฮือนน่ะก็ไปเบิดเลย <laughs> แถวเฮือนน่ะป้าไฟดับประมาณ เกือบแจ้งผมบ่จักจังไผมานะ
มันก็ดับคือกันนั่นแหละ
โอ้ลมนะลมแท้ลมว่าเฮือนกับแบบหัวแหนงป้าทรมาน <laughs> ระแวงพี่น้องนอนกะย่านแต่อันนั้น มันหัวหมองเพิ่นต่อเล็กตะปูอีหยังหั่นแหละ เฮือนเพิ่นบ่ได้หัวบ่
อัน มันเข่าทั้งอันนั้นเขาทั้งหัวบนนอนบนหัวเอี่ยมมันดิ
เออหัวทางอันมันพระเนาะ
แม่น
มันปกติพี่น้องอันนี้อันนั้นนะใครแต่ทางเทิงมันโอเคแล้วก็ถือว่านอนคักแล้ว
ทั้งเทิงนอนบ่ได้หัวกันเลย
อันนี้นะมันตกลงมาแล้วก็มันลมพี่น้องทางพระทางอันนั้น ช่วงนี้ก็ หน้าฝนแล้วนี่พายุนี่
โถยดีสุดทาง
มันขาดไว
ถึกอันนี้ก็มันก็สิขาดเลย
ไปหน้าชื่ออยู่อัน นี้ได้อันพา
เสือกพางอันใหญ่ๆหั่นเด้
โอ้สอันเที่ยว5,000
นี่มันจะงีบคักเนาะ
ทำชีนิดอันนี้บุญแล้ว
เออ
แต่แค่นั้นนะจ๊ะ
เพิ่นได้นกเลย น้องลินเพิ่นก็อาบน้ำมาพี่น้องเอ้ย นายธงสบายดีเด้อไอ้ธง
นกคุ้ม
เพิ่นเอามันมาปิ้ง
นกคุ้ม
ปิ้งกินแซ่บเซยเด้อค่ะ ปิ้งยำนี่แซ่บบ่มันอยู่บ่ เจ้ากินอยู่บ่
ยังไม่เคยกินจะเกลือนกคุ้มนะ
เพราะว่ามันอันนั้นเนาะนกเข้าแล้วเห็นว่าได้นกเข้ามันบ่ ตัวปลาโลโลหั้นนะ ปิ้งกิน แต่แลเห็นเขาจะได้ บ่เคยกินคือกัน
ข่อยย่านนะข่อย
อ๋อ
ตะกี้ให้ย่านนกนะ
แล้วก็อัน กินนกกระทาเคยกินอยู่แซ่บนะ
เอานำ เขาจะว่าลาบกินน่ะแซ่บมัน
มันนะนกกระทา
นกกระทาไปได้แม่เขาเคยกินบ่
เอาอันนั้นเด้เพิ่นขายอยู่เป็นปิ้งเป็นหยังหั้นแหละ
แล้วก็อันให้แม่แตงอ่อนนั่นเลยเราเคยขายเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่เลยเนาะ
แน่นอยู่เนาะ
บ่แม่นเราเลี้ยงอยู่บ่จัง
จ้ะ
อันนี้บ่แม่นทานใช่บ่แม่น
แม่เนาะ
เอ้าใส่บ่เบิดไปค่ะ
ก็ย่างแหละเนาะ <laughs> ย่างอยู่ ย่างจักสอบที่บ่ได้ยิบย่าง
ผมน้องลิ้นก็แตกปลายคือกัน
1 2 3 4 5 7
แตกทั้งหลุมมัน
7สอบ ตากแดดได้เฮ้ยเกี่ยวกับตากแดดได้ แต่เก่าเห็นน้องดินบ่ได้อันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่น ช่วงนี้เพิ่นแบบอิหยังซอยแม่เพิ่นแล้วก็ผมก็แตก
เก็บทานซอยแม่
แม่น มันอากาศแดดเนาะ
กันแล้ว
มันยังนี่นะนี่
ผมแลนละ
แต่มันก็ยาวคือเก่าแต่มันแข็งซื่อๆผมนะ
เดี๋ยวมันสิดับ
ขาดังบักดังๆเมื่อคืนนี้
ก็ยากเนาะ
ซื้อมาไว้ลาบ
ปิดโทรศัพท์เมื่อคืนนี้กับพี่น้องบ่ได้ลิ้นไฟกระดับแน่แบตก็บ่หลาย
เก้าอัน ป้าตังอ่อนเคยขาย
บ่ มาลาบกินเนาะแซ่บแล้ว คล้ายๆนกกระทา มีเข็มอันเดียวบ่นี่
แม่นเปลี่ยนกันยิบตอนนั้นแม่เพิ่นยิบแล้ว
เออ
เปลี่ยนกัน
พอดีแล้ว
เพราะอัน เฮ็ดอันเตาอยู่อันเฮ็ดป้าตังอ่อนในเตานี้จีน
เออเคยเห็นบ่ตอนดินจีกอะ
เฮ็ดนั่นเป็นอันนั้นเด้เป็น เฮ็ดนั่นตังอ่อนนั่น เราจ้างเฮ็ดนั่น
อย่างเห็ดเตาอันนั้นเนาะเตาดินจี คักเลย
ตอนนั้นเท่าทงเพิ่นกันยังน้อยดอก
สิเดม <coughs>
พอเป็นอุ้มแล้วก็ลูดมือพอไป
ยังเด็กหน่อยเนาะ เอาไปปิ้งกินแจ่วแซ่บเซยได้น่ะ
เหม็น
เหม็นแล้วมันยังดิบ
มันอันนั้นแล้วมันจากเน่าอะไรแม่มันยังดิบ
หนาวบ่ บ่แม่นมันถืออันนั้นโดนแล้วบ่จักเนาะ
นั่นแหละ
น้องวันดีกับพ่อคือสีหนาวคักเนาะ
เพราะว่าในผู้อยาก
<laughs> ถุงเสือแขนยาว
ทำกับจูบมือนะก็ปู้
อย่าบ่ดูดมือเด้อเฮียนแล้วเพิ่นเคยแหละพี่น้องเพิ่นเขาจะว่าเป็นคนหูเลยเนาะ ก็แม่นแล้วบ่ได้คอยปากปานใด
เป็นคนหู้เป็นคนโง่
<laughs> ดูดเบิดมือเบิดเว้น
หมูท่วงแล้วก็เอาออก
เว้าจนบ่ท้อง เพิ่นสิฮู้จักความแหน่ก็ย่าแหละ สิได้เมื่ออยู่บ่บ้านเจ้านี่
ยังโห
ยังบ่ <laughs> สุดท้ายก็บ่ได้เมื่อซ้ำแล้วเนาะ
มันมือมันถูกแล้ว
อากาศร้อนดีพี่น้อง พอดีเพิ่นควัดถ่านอีกมื้อนี้กะพูวงเพิ่นก็บ่ได้ไปไสพี่น้องพอดี หยิบถ่าน เก็บถ่านช่วยแม่เพิ่น
โอ้ยเซลอีหลีแม่เอ้ย
โอ้น้อยน้อยแท้น้อยว่าเนาะ
เที่ยวเลย
มันรีบ
เอาจะหาเอาเส้นใหญ่ๆนี่แหละ
โอ้แมลงนี่ฝนตกอีกแล้วนี่เนาะ
เข่ง
เข่งอยู่ได้
เข่งแล้วยังมันขาดมันจี้หมด
แมลงฝนตกแล้วเนาะแมลงนี่ ก็ฮ้อนแล้วเนาะ
เต็มตัวใหญ่เมื่อเลยได้แม่เอ้ยเครื่องนะตกแท้ๆเลย
มันตกแล้วก็ลมแหละ เก็บเมื่อแล้วแล้วฐานเลย
ก็ต้องถ่ายมันตกดอก
ยากในช่วงนี้พี่น้องอินโทรศัพท์บ่ค่อยได้ <laughs> ย่านกลางคืนกะ มีแต่มากลางเว้นนี่แหละพอได้อยู่
แม่เขาตะก้ามันเต็ก
หยิบได้เลย
มอดยังมีคักเอาก้อนแบตมันเอาอีก
อ้าวอีหลีได้เขาเจ้าว่าเฮามอดแล้วมันสิคืนหั้นนะ แต่โทรศัพท์เฮาผัดขายบ่ได้ซุมื้อนี้มันติดเลย มันบ่ได้เฮ็ดให้ขายก่อนแวดออก
ลานออกให้
เด้
แม่เขาตะก้าฟ้าดัง
พอดีเลยทำไง
ลงไปอยู่กองตาราง
ตัวนี้บ่ได้เก็บบ่ซะยังบ่เย็น
แล้วเฮิรน
อันนี้ไว้ด่างตัวใดเป็นก้อนใหญ่
แล้วเฮิรนลุงแก้ลุงแก้ไปคุดคุมลงไปอยู่คุม
แม่
ไม่เท่า
<laughs>
ที่เบิ่งกันเนี่ย ร่างกะทีมันบาด
ไม่เงินก็
เอาอยู่รถซอยอะไรเมื่อวานเนี่ย ให้ไอ้ประคำเบิ่งหามันว่าบ่มีนะว่ะ แต่ไปเบิ่งอีก
ตัวมันบ่ใหม่แน่พี่น้องเป็นหนามันเนาะเด้อ อันนี้หาหนาทาน จูดใส่ขี้ดินนี่งามแท้ได้เนาะ ใครแน่ฝนตกเลย จูดอีบัดนี้คือสิบ่ได้มาปานใดแล้วขี้เลื่อย
มันได้อันนั้นก็
ว่า
เอาทงแม่เอาหาจูดก่อนได้ยังไม่ได้ถือปืนจากด้วย
<laughs> ไอ้ท่องก็จะจูดถ่านบัดนี้ ไปซื้อพืชมาจูดแล้วแหละความขี้เลื่อยเปียกนี่มันจังบ่ได้ยากอันหด หาตัดก็ได้ มันก็สิได้ไวกว่า ช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้องบ่ได้ใส่คอนเสื้อเนาะเพิ่นก็พู
บ่ไหวฮ้อนแฮง
ธรรมชาติธรรมชาติ <laughs> มันร้อน หยิบตัวนี้บัดนี้ ดึงแน่นๆพี่น้องเพราะว่าไปส่งพระเจ้าเนาะอย่างนั้นนั่น
รถคนไม่ได้ทำ
เจ้ากันยิบเป็นอีกเลยแหละ
นี่เฮีย
โอ้ ลูกคนขายถ่านสิหยิบถ่านบ่เป็น
เราคือยิบบ่เป็นจ้ะ
หยิบบ่เป็นแล้วเจ้ายังบ่ทันนั่น
เจ้าท่านได้เฮียนหยิบมันก็บ่เป็น เพื่อสิแม่บ่ได้สอนเบิ่งก็ฮู้แล้วว่าหยิบแนวใด
แต่เก่าเนาะเฮาเป็นตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เก่านะไปหารับจ้างเก็บถ่านประบนแหน่ <laughs> เป็นตั้งแต่น้อยจนมาเท่าเดี๋ยวนี้ ก็เลย
เล่ได้เงินเฉียวควันแล้วไปชื่อ
<laughs> จำได้แล้วเพิ่นเนาะ
คือดีโด
ได้ 2-3 พันพี่น้องแต่เก่า
ไปชื่อดีโดชื่อกระต้ม
ชื่อมีมาต้มกิน
ในอันนั้นเด้ในแดงๆน่ะจักในหยังเขาเอิ้น
แม่มาตะเว้นนะนั่นมากเลยนะ
จ้างเบิ่งหนังมันก็พอแห้งเนาะ
กำไรมงโม่นั่น
เมื่อยจังซี่ <laughs> จ้างเมืองหนังพี่น้องเอ้ยแต่เก่าเล็กน้อย
ในมงโม่อันนี้ในแดงๆกะ
ในหมโม่ซุมื้อนี้กินแล้วก็ฮ้อนปากไป กินหลายกะ
ตอนไหนกินหลายโพดอันจนอันนั้น แขวน่ะจนแตกออกจากกัน
เนาะเฮาเก็ตหั้นนะ
บนเฮาอันยำบนเดียวเด้ คุมื้ออันซื้อมักแตงโมอะไรก็ได้
โหดโพ
ตอนแรงมาอาบน้ำอาบในแล้วไปเฮา
<laughs> บ่ได้อยู่ ไปแล้วเนาะเล็กน้อยพี่น้องเก็บถ่านรับจ้างเขา
หัวยังได้ดองดีนะ
น้องวันดีหัวเก่งเท่าใด ยังจะสอบบ่เนี่ย หกหาสอบ
โอ้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ
เดี๋ยวลองยิบบ่น้องดิน
ยิบแม่นางลิ้นมือสิบอก
เอาหูบ่
ยิบบ่เป็น
อ้าวลองแล้วมันจังหูเนาะ เฮียนเฮียนไว้
น้องลินบ่ฮ้อนบ่น้องลินนุ่งสองขาสั้น บ่ฮ้อนบ่ ตอนนี้ฮะ ก็4 โมงแล้วไวแท้เนาะ
โอ้ยบ่ฮ้อนบ่
ไปลักลี่ไปนี่ทำ ไอ้ก็ไปลักลี่กันไป มันไปหาไป
มันก็ได้ยิบสองสอบหนึ่งวะของข่อยนะ
แม่นบ่
สองหรือสามนี่แหละ
หน่อยนี่สงกรานต์นี่เนาะ แฮ่งสิฮ้อน
แม่ได้เงินแล้วซื้อเข็มมาตื่มเด้อ
มันยังได้ยินซอยกันหลายคนเนาะ
ซื้อจากอันหนึ่ง
เยี่ยมเจ้าหยัง
ชื่อข้าพ่อ ชื่อข้าพ่อ
ซื้อไว้เบิดทุกอันเลยเนาะ
เอามาไว้อยู่พุ่นบ่ทานหรือว่าไว้นี่
หนามันก็
เงินแล้ว
เหมือนว่ามาตอนเช้าบ่เห็น
งามๆพวก
มันคนจะตกก็นอน
หนายังไง
เขา น่าสิชื่อพยายามมาอ้อมอยู่ มานอนประจำอยู่พี่แหละแล้วก็
ฮ้อนโอ้ยกิน
เฮ็ดแต่นั้นเอา
โอ้ช่วงฝนตกนี่ ต้องมุงดีๆแต่บ่มุงดีๆอย่ามัน
ไปหาผ้าบ้านน้ำมาอ้อมหมด
เปียก
อันนี้มันเป็นยังแม่ที่ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเมื่อดังเลย
หากินน้ำเย็นก่อนฮ้อนแห้งไงดิ เจ้าไฟยิบตาหน่อยเถอะแหละ
แม่เพิ่นนั่นแหละ
นี่มันรอด
ข่อยได้บ่กล้าดึงแฮงอย่าเดี๋ยวมันขาด
โอ้ยของเฮากับเจ้าว่าสำกันอะไรยิบนะ ของเฮาแน่นกว่าอีกบ่จัก <laughs> ย่องตัวเองก่อน เสือกมันบ่ขาดอยู่ที่เนาะ
ถ้าเสือกง่ายกว่านี้นะ ดึงแน่นๆได้ ดึงให้เป็นตาย้าน ดึงให้เป็นตาย้าน
แบบสอบน้อยแต่ว่าใส่สวดใส่หน้าสวด
สองมันบ่ยาวปานใดเนาะ
เบิ่งเอาน้องนี่เลยบ่แล้วก็ยิบเป็นดอก เพียงแต่ว่าดึงให้มันแหน่น
น้ำเย็นเบิดแล้วบ่ล่ะน้อย
เลือดแล้วน้ำเหลือแต่น้ำก็
แม่น้ำเบิดแล้วบ่แม่ นี่เป็นน้ำก้อน สอบนี้คือเตี้ยเนาะ
อย่ามันขาด
แม่ตัดออกหลายโพด
ดึงคัก
ยังสี่สอบบัดนี้
ปูนที่ชอบมันบอก
ใช่
นู่น
เออ
หกซอก
ให้งามดิ
แนะนำนะ
เยียบหนกแล้วนะ มันสิแหลกคาตีนจ้ะละ
ผ่อนมาลูกแม่
เออเหยียบตีนกู
เอาบ่ได้เย่บ่เห็นซื่อๆ
มันได้ดี
มันคือบ่แข็ง
เวลาเย็นบัตเตอร์ เวลาเย็นบัตเตอร์ อัน <laughs> เรียกว่า ทำลูกทงกัน คือตั้งมือเดินตามเยอะ คือเงี้ยเป็นอะไรมันนะ
เอามาหน่อยเอากูกินเนี่ยไปหา
โอ้เบิดเลย
ยามแห้ง
หา
โอเคเออเชิญถ้ามันเอิ้นกูไม่แลอยู่แล้ว
แต่ก่อนเห็ดนะเตาบักใหญ่ๆเนี่ยคือบ่เอิ้น
มึงแล้วบ่เอิ้นมัน ก็บ่เอิ้นมาว่าบ่ เตาใหญ่ๆก็จูดแล้วก็ พัดเป็นชาติแล้วก็เผาทิ่มไปได้
มานอนเผาเด้อบัดนี้
มาเพิ่นเป็นไปจูอยู่เพิ่นไปเผาผู้เดียวเพิ่นตะเก้าได้เพิ่นไปจูผู้เดียวเพิ่น
เอานี่นี่ยกเอานี่
ก็ทานนักปะเอาไว้รักไปทั่วที่
บอกเพิ่นฝัดกันกลางคืนแล้วก็เข้าไปนอนแม่เอ้ย
ตื่นมาเห็นแต่ขี้เท้า
จังว่าบาปมันกัน
จะแห่นะ
ยกใครเด้เปล่า มาใหม่มาเลย ดูแต่ขี้เท้า
หน้าตาเหี่ยว
ก็
เลย
ใกล้กูกันเองแวบ
ทั้งเบิดจักสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ดูเมื่อเฮิรนก็มีเอาอันนั้นมาเกิม
แปดเก้าสิบ11
เดี๋ยวบอก
สองสาม14 15 16 17 17สอบ
คุณก็สอง คือน้อยสอบของ
ยังหา ผู้นั้นได้ซะบ่ได้เก็บใส่บ่
จะว่าชีทับมาเคยยังไงใส่ใส่
ได้อีกได้สอบหนึ่ง
เพิ่นใส่อันหน้าทานก็ใส่เบี้ยว
ใส่เดียว
<laughs> ยิบไปตามหน้าฐานนั่นแหละ งามใด เรียบร้อยแล้วพี่น้องบาทนี้เบิดเลย เก็บแล้วมื้อนี้เนาะ ตัวมือก่อนนะก็เพิ่นไปขายแล้ว ฝนก็เริ่มสิตกอีกแล้วพี่น้องพายุเข้าเนาะ ใครได้ว่าทานมันไหมเบิดเลย แมลงก็ซ้ำสินอนนะแมลง ฝนตกทางลมนี่นอนรับอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้ยยังบ่ได้นอนได้ตอนฝนตกกันแห้งๆนะ
บ่ <laughs> คิดว่านอนรับแล้ว ตกว่าดอกไอ้ฝนตกที่สุดก็ใครแน่ดอกลมลม ตาย่าน
ฝนเซาจนไผมาจึงได้นอน
อืม
กินข้าวยังไฟบ่มาดับ
ไอ้ทงก็นอนบ่หลับเพิ่นว่าแม่นบ่ บ่กล้านอนบ่จัก
เพิ่นย้านอัน
บ่กล้านอนย้านผี
เพิ่นย้านมืดๆนั่นเด้
<laughs> ย่านผีสั่งว่า สิมีผู้ได้นอนผู้เดียวเนาะ มีแต่นอนบ่หลับอันแรกที่เราเคยนอนนำไฟเลย อืม
นั่นเงินชื่อผักกระเต้ม
กินน้ำก่อนจนสมัคร
เคยนอนแจ้งบ่ไปนอนมืดดอก
อืม
มาตี
ฮะ
จะพามันเท่าผักกระเต้ม
โหบ่แม่น60 70หรือบ่เดี๋ยวนี้ แต่เก่ายัง60เลยได้ แพงเติบเลยฮะ
พานั่นแหละ
โอ้โหค่ะ
บ่ได้หมั่นเลย แพงซื่อๆเอามามุงเฮือนนะแป๊บหนึ่งก็เห็นหักหมดเลย แต่เสียดายปวกมันอยากกัดหั้นนะ
ไม่มันก็บอกกันนะ
มีแต่พะยางหักผักกระแตมันสิหมันกลัว
พายางก็ มันอยู่โดนใต้กระเพาะ
มันก็คือกันมุงพอมันบังแดดเนาะ
ไอ้เย็นมันกูแนะนำนะ
ลูกก็เมื่อก็เมื่อซื่อๆเนาะ
เรียบร้อย เรียบร้อยตลอดเนาะแต่ว่ายังอยู่ <laughs> ยังอีกอันสีสอผู้ใด ตะเวนกับพี่น้องเริ่มตกดินเลย
เย็นน้ำให้
เอากระเต็กน้ำมัน
แล้วแหละพี่น้องบ้านนี่
เย็นน้ำให้แน่
ยิบทานเนาะครูวงก็ ยิบซอยแม่เพิ่นพี่น้องไอ้พอดีแล้วยามแรงเนาะยามฝนตกห้ำก็เลยซอยกันหลายคน ช่วงนี้ก็พายุเข้าพี่น้องระวังเนาะไปใส่กะ ไปแถวหนทางแห่งระวังต้นไม้หลายแถวฝั่งลาวแคมทางหั้นนะพี่น้องมันยังแบบเพิ่นบ่ได้ตัดหั้นนะ ย่านลมมาแล้วก็ ต้นไม้มันหักเนาะพายุเด้ซะ เห็นแต่ปลิวไปเบิดอีหยังกะกระตูบอันที่ว่าบ่ได้ฝังดินอีหยังหั้นนะมันปลิวไปเบิด แถวเฮือนก็ยังเป็นตาย้านพี่น้องลักไผ่โอ้ล่ม เนาะ ฝนหากระตกมื้อคืนนี่พี่น้อง ตกครั้งแรกเลย <laughs> ก็ยังฮ้อนคือเก่าเนาะ เพิ่นก็สิเก็บเครื่องอิหยังเมื่อแล้วบัดนี้แล้วล่ะ โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดย จากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี